สวัสดีค่ะ VIO Flag ค่ะ วันนี้จะพามาดูรีวิวธงโลโก้ที่ลูกค้าสั่งผลิตไว้นะคะ ธงที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นธงโลโก้ขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ผลิตด้วยผ้าร่มค่ะ เป็นงานพิมพ์หนึ่งด้านแบบ Digital Print เนื้อผ้าโปร่ง สีพิมพ์สด ทะลุด้านหลังได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวอักษรจะมองกลับด้านเหมือนเรามองในกระจกค่ะ เนื้อผ้าร่มจะพลิ้วสะบัดได้ดี ธงโลโก้งานนี้จะตัดเย็บแบบติดหนวดกุ้งด้านบนและด้านล่าง สำหรับใช้ผูกกับเสาธงไกด์ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่ลูกค้าสั่งผลิตไว้ เป็นธงโลโก้ขนาด หกสิบคูณเก้าสิบ เซนค่ะ เป็นงานพิมพ์หนึ่งด้านแบบ Digital Print เนื้อผ้าโปร่ง สีพิมพ์สด ทะลุด้านหลัง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวอักษรจะมองกลับด้านเหมือนเรามองในกระจกค่ะ เนื้อผ้าร่มจะพลิ้วปลิวสะบัดได้ดี ธงโลโก้ตัวนี้นะคะ ตัดเย็บแบบ ด้านบนเป็นห่วงคล้อง ด้านล่างสำหรับปล่อยเชือกมัด เหมาะสำหรับใช้กับงานเสาธงไม้ หรือเสาธงอลูมิเนียมที่มีหัวบัวค่ะ สนใจสั่งซื้อสั่งทำสามารถติดต่อได้ช่องทางต่างๆดังนี้ค่ะ